เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ เราก็มาถึงแบบฝึกหัดท้ายบทที่ สี่ การแปลงทางเรขาคณิตหน้าที่ สองร้อยยี่สิบ ข้อที่ หก กันแล้วนะครับผม โดยในข้อนี้นะครับเขาได้กำหนดให้จุด A dash เนี่ยเท่ากับลบสี่ลบห้าจุด B dash เท่ากับลบหนึ่งลบสี่จุด C dash เท่ากับลบสองลบหนึ่งและจุด D dash เท่ากับลบสามลบสองครับ โดยทั้งหมดนี้เป็นจุดยอดของรูปสี่เหลี่ยม ซึ่งเป็นภาพที่ได้จากการเลื่อนขนาน A B C D ด้วย S T ครับผม โดยที่ A B C D เนี่ย A อยู่ที่ลบสองลบสอง B อยู่ที่หนึ่งลบหนึ่งและ C อยู่ที่ศูนย์ สอง D อยู่ที่ลบหนึ่ง หนึ่งถ้าจุดเริ่มต้นของ S T มีพิกัดที่ลบหนึ่ง ห้าแล้วจงหาพิกัดของจุดสิ้นสุดของ S T ครับผม เอาละครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผม เราก็ต้องรู้ก่อนว่าการเลื่อนขนานเนี่ยเป็นยังไงใช่ไหมครับ การเลื่อนขนานเนี่ยหมายถึงการที่รูปรูปหนึ่งเนี่ยเลื่อนทั้งรูปด้วยเวกเตอร์เวกเตอร์หนึ่งครับผม ซึ่งน้องๆเนี่ยอาจจะงงว่าเวกเตอร์เวกเตอร์หนึ่งเนี่ยมีค่าหมายความว่ายังไง จริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยครับ ง่ายมากก็คือระยะทางจากจุดหนึ่งที่ถูกเลื่อนขนานไปยังอีกจุดหนึ่งเนี่ยจะต้องมีระยะทางที่เท่ากับระยะทางที่อีกจุดหนึ่งที่อยู่ในรูปเนี่ยเลื่อนขนานไปที่อีกจุดหนึ่งนั่นเองครับผม ก็คือสมมุติว่าตรงนี้เนี่ยเลื่อนมาทางขวา สามหน่วย แล้วก็เลื่อนมาทางซ้าย เอ้ย แล้วก็เลื่อนขึ้นบนอีกสองหน่วย ก็คือเลื่อนไปทาง x สามหน่วย เลื่อนไปทาง y สองหน่วย แล้วจุดอื่นๆก็จะต้องเลื่อนไปทาง x สามหน่วย เลื่อนไปทาง y สองหน่วยเช่นเดียวกันครับ ซึ่งเวกเตอร์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นเวกเตอร์ที่มีความยาว x สามหน่วย แล้วก็ y สองหน่วยนั่นเองครับผม อย่างเช่นในข้อนี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ทำการลองวาดรูปก่อนเลยครับผม โดยเขาบอกว่าจุด A dash เนี่ยอยู่ที่จุดลบสี่ลบห้าใช่ไหมครับ ก็นับไปเลยครับผมน้องๆเนี่ยก็ลองวาดกราฟดูเองได้เลยนะครับ โดยทำการวาดเนี่ยแกน x หนึ่งเซนติเมตรก็เป็นหนึ่งจุดก็ได้ แล้วก็แกน y หนึ่งเซนติเมตรเป็นหนึ่งจุดก็ได้ครับผม อย่างเช่นตรงนี้ก็คือ A dash เป็นลบสี่ลบห้านั่นเองครับ ต่อไปเราก็จะมาดู B dash นะครับผมคือลบหนึ่งลบสี่อ๋อขออภัยด้วยครับลบห้านั้นจะต้องลงไปด้านล่างใช่ไหมครับ อันนี้จะไม่ใช่ลบสี่ลบห้าแต่เป็นลบสี่กับบวกห้าเพราะฉะนั้นลบสี่ลบห้าก็ต้องอยู่ที่จุดนี้นั่นเองครับ นี่ครับ A dash นี่นะครับผม A dash ก็คือจะอยู่ที่ลบสี่ลบสี่แล้วก็ลบห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า A dash ก็คืออยู่ตรงนี้ครับ A dash เป็นลบสี่ลบห้าครับผม B dash คือเท่าไหร่ครับ B dash คือลบหนึ่งลบสี่ลบหนึ่งแล้วก็ลบสี่ครับ B dash เป็น ลบหนึ่งแล้วก็ลบสี่ต่อไป C dash เป็นลบสองแล้วก็ลบหนึ่งครับ C dash ลบสองลบหนึ่ง C dash ลบสองลบหนึ่งแล้วสุดท้ายก็คือ D dash เป็นลบสามลบสองนั่นเองครับ D dash เป็นลบสามแล้วก็ลบสอง ซึ่งก็จะเห็นได้ว่า จุด A B C D เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าวาดรูปก็จะเป็นสี่เหลี่ยมที่มีหน้าตาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งการเลื่อนขนานเนี่ยรูปร่างหน้าตาของรูปภาพที่เราได้เนี่ยจะต้องเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยครับผมกับรูปต้นแบบที่เกิดจากการเลื่อนขนานมา เพราะมันทำแค่การเปลี่ยนตำแหน่งเท่านั้นครับไม่ได้เปลี่ยนรูปร่างหน้าตาของรูปร่างที่เราทำการเลื่อนขนานมาเลยแล้วเราก็ลองไปพลอต จุด A B C D กันเลยดีกว่าครับ จุด A เนี่ยอยู่ที่จุดลบสอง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 ก็คือจุดด้านล่างนี้ครับผม อันนี้เป็นลบสองบวกสองนะครับ อันนี้คือลบสองลบสอง ก็คือเป็นจุด A ครับอยู่ตรงนี้ลบสองลบสองจุด B อยู่ที่ลบหนึ่งลบสี่ เอ่อจุด B นะครับอยู่ที่หนึ่งลบหนึ่งครับขออภัยนะครับ B อยู่ที่หนึ่งกับลบหนึ่ง ก็คือตรงนี้ แล้วก็ C C เนี่ยอยู่ที่จุด C อยู่ที่จุดศูนย์ สองครับศูนย์แล้วก็สอง แล้วก็สุดท้ายตัว D อยู่ที่ลบหนึ่ง หนึ่งครับผม ก็คือเป็น A B C D ดังนี้นั่นเองครับ ทำการวาดเลยนะครับผม A อยู่นี่ แล้วก็ B อยู่นี่ครับ แล้วก็ C C อยู่ศูนย์ สอง C แล้วก็ D อยู่ตรงนี้ ฉะนั้นก็จะเป็นรูปที่คล้ายๆกันเลยนะครับผม ก็คือขึ้นมาแบบนี้ แบบนี้ ก็แบบนี้ครับผม ใช่ครับผม แล้วทีนี้เราลองมาดูพิกัดจากจุด A มาจุด A dash ดีกว่าครับผม แล้วก็ดูพิกัดจากจุด D มาจุด D dash แล้วก็ดูพิกัดจากจุด C มาจุด C dash ครับ แล้วก็ดูพิกัดจากจุด B มาจุด B dash นั่นเองครับผม ซึ่งก็จะเห็นนะครับผมว่าจากจุด A มาจุด A dash เนี่ย จาก A คือเท่าไหร่ครับ A เนี่ยคือ เดี๋ยวเราจะให้ดูพิกัดกันเลยนะครับผม จาก A คือพิกัดลบสอง ลบสองลบสองมาที่ A dash คือพิกัดลบสี่ลบห้า แล้วก็จากจุด B คือพิกัดเท่าไหร่ครับ B คือพิกัด หนึ่งลบหนึ่ง มาที่จุด B dash B dash คือพิกัดลบหนึ่งลบสี่ซึ่งก็จะเห็นได้ว่า มันมีการเคลื่อนที่ยังไงครับผมก็มีคือมีการเคลื่อนที่ไป x เนี่ยมีการเคลื่อนที่ไปลบสอง ก็คือเลื่อนมาทางซ้ายสองวิธีการหาระยะทางก็คือเอาพิกัดของจุด B dash มาลบกับพิกัดของจุด B นั่นเองครับซึ่งก็ได้เป็นลบหนึ่ง ลบหนึ่งกับ ลบสี่ ลบด้วยลบหนึ่งก็คือเป็นลบสี่บวกหนึ่งนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่ามีการเลื่อน มีการ เลื่อน มีการเลื่อนลบสองแล้วก็มีการเลื่อนลบสามครับเพราะเป็นลบสี่บวกหนึ่งเช่นเดียวกันครับถ้าเราลองเอา a dash มาลบกับ a เนี่ยก็คือจะได้ค่าที่เท่ากันนั่นเองก็คือเป็นลบสี่ลบด้วยลบสองก็คือเป็นบวกสองนั่นเองครับผมแล้วก็ลบห้า ลบห้าลบด้วยลบสองก็คือเป็นบวกสองเหมือนเดิมซึ่งเราก็จะได้ออกมาว่าเป็นลบสองลบสามเหมือนกันเลยใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นการเลื่อนขนานเนี่ยก็คือเป็น ลบสองกับลบสามนั่นเองครับเลื่อนไปทางซ้ายสองหน่วยแล้วก็เลื่อนไปด้านล่างสามหน่วยนั่นเองซึ่งเขาได้ให้เวกเตอร์ในการเลื่อนขนานมาซึ่งก็ต้อง เวกเตอร์ในการเลื่อนขนานเนี่ยก็คือเป็นเวกเตอร์ที่วัดจากจุดสองจุดใช่ไหมครับสมมติว่าจากจุด S มาจุด T ซึ่งจากจุด S มาจุด T เนี่ยเราก็จะต้องได้เหมือนกันครับผมว่าถ้าเอาพิกัดจากจุด T เนี่ยไปลบกับจุด S เหมือนกับที่เราเอาพิกัดจากจุด B dash มาลบกับจุด A dash หรือจุด A dash มาลบกับจุด A เนี่ยก็คือจะต้องได้ค่าที่เท่ากันก็คือจะต้องได้ออกมาเป็นลบสองลบสามนั่นเองครับผม ซึ่งพิกัดจากจุด T ลบจุด S เนี่ยเขาได้ให้พิกัดมาจุดหนึ่งแล้วใช่ไหมครับก็คือให้พิกัดจุด เริ่มต้นมาก็คือเป็นลบหนึ่งกับห้าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจุดปลายเนี่ยถ้าเกิดว่ามีจุดหนึ่งเป็นจุดลบหนึ่งกับห้าจุดปลายของเราที่เราไม่รู้เราก็ให้เป็น x y ใช่ไหมครับผมแล้วก็มาเข้าสมการเลยครับเป็น x ลบกับลบหนึ่งก็คือต้องเอา t ลบกับ s นั่นเองครับกับ y ลบกับห้า ซึ่งจะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับก็คือได้เท่ากับลบสองแล้วก็ลบสาม เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับเรามีสองสมการก็คือเป็นลบลบเป็นบวกใช่ไหมครับคือเป็น x บวกหนึ่งเท่ากับลบสองแล้วก็อีกสมการหนึ่งคือ y ลบห้าเท่ากับลบสามโดยเราก็ทำการลบหนึ่งทั้งสองข้างก็เลยจะได้ว่า x เนี่ยเท่ากับลบสามครับส่วนข้อนี้เราก็ทำการบวกสามเอ้ยบวกห้าทั้งสองข้างนะครับเราก็จะได้ว่า y เท่ากับ สองนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็เลยตอบว่าพิกัดของจุดสิ้นสุด พิกัด จุด สิ้นสุด เอส ที เท่ากับ ลบสาม สองนั่นเองครับผม ก็คือเป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ อ่าครับเราก็ทำเสร็จแล้วนะครับผมสำหรับข้อที่หกนี้ซึ่งข้อที่หกนี้นะครับผมหลักการก็คือเราต้องรู้ให้ได้ว่าการเลื่อนขนานนี้คืออะไรการเลื่อนขนานคือการที่ทั้งรูปเนี่ยเลื่อนไปในเลื่อนไปทางขวาหรือทางซ้ายหรือด้านบนหรือด้านล่างด้วยพิกัดที่เท่ากันทางรูปนั่นเองครับเพราะฉะนั้นหน้าที่วิธีการในการจะหาคำตอบก็คือเราก็เอา a dash เนี่ยมาลบกับ a เพื่อหาดูว่ามีการเลื่อนขนานเนี่ยเท่าไหร่นะครับผมอย่างเช่นค่าที่ได้ออกมาเป็นลบสองลบสามเนี่ยก็คือมีการเลื่อนไปทางซ้ายสองก็เลื่อนไปทาง ด้านล่างสามนั่นเองครับซึ่งเราก็ไปดูนะครับผมว่าจุดเริ่มต้นของเวกเตอร์ที่เขาให้มาเนี่ยคือลบหนึ่งกับห้าเราก็ทำการเลื่อนไปทางซ้ายสองแล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างสามเราก็จะได้คำตอบครับพอเลื่อนไปทางซ้ายสองเนี่ยก็คือจะได้ x เนี่ยเท่ากับลบสามแล้วก็เลื่อนไปทางด้านล่างสามเนี่ยก็คือจะได้ y เนี่ยเท่ากับสองนั่นเองครับเพราะฉะนั้นพิกัดของจุดสิ้นสุด เอส ที ก็เลยตอบว่าลบสาม สองนั่นเองครับผมครับถ้าใครมีอะไรสงสัยเนี่ยก็สอบถามมาได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัยไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กดปุ่มกระดิ่งให้ดังกรุงกรุงกริ๊งกริ๊งตอนความรู้เรื่องใหม่มา ไหนล่ะปุ่มกระดิ่ง โอ้นี่ไง เย้เจอแล้ว กดสิคะ